สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายไปส่งยายจ๋าได้เป็นไปได้จังได <laughs> สามพี่น้องนะ ใน ถึงเวลาเดินทาง เนาะกลับบ้าน บ้านคือเก่าบ้านอยู่ไหนยาย
บ้านก็อยู่กับแม่ด้วย
เอาค่อยกลับบ้านค่อยดิ
โอ้ห้ามไปหาลูกหาหลานหาครอบครัว
แมนบอ <laughs> คนลงบ้านนะคะยายจ๋าจากบ้านเจ้าของแล้วเด้อไปหาลูกหาผัวเจ้าของแล้วเด้อทีนี้เด้อ
ไปหานะ
<laughs> ยายยายยัดเมารถบ่ยาย ยายยัดเมารถบ่
ยายไม่เคยเมารถหรอก
แมนบ่
ไปไหนไปไหนบ่บ่บ่เคยเมา
อืมแต่ยายแต่ยาย
เมื่อย
เมื่อย <laughs> ว่าบ่ต้องเก่งสิได้บ่เมื่อย
มีจะเมื่อยหลังเนาะ ขาก็ต้องเอาขึ้นบวบ
อืม นี่ถึงบ้านหนึ่งแล้วกำลังลงเขาค้อนะคะขอบคุณทุกคำอวยพรขอบคุณทุกกำลังใจเนาะวันนี้ยายจ๋าก็พร้อม เดินทางกลับเบลเยียมขึ้นเครื่องวันนี้ก็เที่ยงคืน สามสิบนาทีนะคะเช็คอินก็สักสี่ทุ่มหน่อยๆเนาะ ก็ไปเจอกันที่เบลเยียมนะคะเก็บภาพเพราะว่ายายนี่บอกเลยว่า ยายบ่เคยไปส่งขึ้นเครื่องเลยเนาะ
เคยนะเคย
เคยบ่บ่เคยมีแต่ไปห้าบมีแต่ไปห้าบ
เคย เออไปฮับ
มีแต่ไปห้าบ
ไป
อืม
ส่งบ่มี
มีแต่ไปฮับ
แม่นบ่
อือหือ ไปฮับเทียเดียวสองเทีย
เดี๋ยวนึงที่ว่ากอดให้ ห้องให้กับไอ้คิดนั่นดิ
แมนบ่
เออน้องไอ้น้อยๆน่ะ
แมนบ่
อ๋อ
อาว่ากันนะลืม
เราก็จำได้ว่าไปที่เดียว
แม่บ่เคยลืม ไปเจ้า
บ่
เอารถมารับไปน่ะ
ไปฮับ
ไปรับ
อืมไปฮับแล้วก็หลานให้น่ะ
แม่นบ่
ยายหลง วันนี้โดนฝืนนะเออโดนฝืนเพราะพูดออกมาเองว่าสังใดกันต้องเฮด นะเออก็ดีใจนะคะได้ไปได้ให้ยายไปส่งเนาะก็กลับบ้านกับลูกชายกับลูกสะใภ้ละเนาะ อืมเปิดหูเปิดตา
เดี๋ยวลูกชายก็มาอยู่น้ำดอกเขาว่า
กลับมาแล้วแก้วไว้ให้น้ำ
แมนปะ ฮะ
เอาไว้กับน้ำ
บอกกลับ <laughs> ว่าแมนเด้อใจสิไปส่งนี่ส่งลูกสาวนำได้คูณสองนะ จะไปให้หยัง
ไปหาหลานพ่อ
ไปหาหลานสาวคนสวย แม่นบ่ถ้าเขาบอก
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดยาบ่บ่
ถ้าเขาบอกให้กลับอีเฮ็ดจังได
ครับ
อ่าถ้าเขาบอกให้กลับเดี๋ยวเฮ็ดจังได
บ่มีผู้ใดเฝ้ากระโปรงตัวดีว่างเนาะ เพราะว่าตัวเอากระโปรงมาหกไว้แล้ว
แม่นบ่
อืม
เอาห่วงกระโปรง
มันตายให้ไผ
ห่วงกระโปรง
ยาเก็บไว้ด้วยน่ะ
อืม
อย่าให้ใครนะย่าเอาไว้ดูเป็นอดีต
อ่ะแล้วเวลาไปได้มาได้นี่ลาได้บ่ได้เทียนเที่ยวจับจับเนี่ย
ไม่ได้
บ่ได้
อืม
เนี่ย
เพราะว่ามันขี้เหงา
เดี๋ยวอีลมเสีย เดี๋ยวมันอีสูน ยายจ๋าเคี้ยวหมากฝรั่งนะยายเคี้ยวหมากโบราณ
ไปสนามบินคนที่ไปประเทศนอกผู้ชายมานั่งคุยโอ้ยใหญ่กันค่อยกระบอ โจรแล้วบนอย่างค่อยไปเห็นนะโอ้ค่อยมาจังอย่างเที่ยวสมัยโบราณเฮานะว่าจ้านั่งคุยกันเฉยหน่อยไม่ปืนหัวอย่างก็ไว้ฮับตัวอยู่
ผู้เฒ่าเออผู้เฒ่าที่เพิ่นมาจากเมืองนอกผู้เฒ่ารุ่นเก่าเนาะอืมจริงๆพี่น้องเขาผู้อ่ายังเป็นครอบครัวพี่น้องเพิ่นเพิ่นอยู่หลายเด้ อืมอยู่หลาย
จ้าเป็นนี่เป็นสิ่งก็ได้ว่าใจจักไปเมืองนอกบ่วะ
โอ้ยเอาไปเฮ็ดงานได้มันก็ดีนะก็อยากเอาไป
ด้านหลังเอวมันถ้าได้อีประตูงานเขาเขาไปเก็บผลไม้เดือนสองเดือนเขาก็ได้มาเป็นแสนสองแสนสามแสนบักโนดมันนี้ไปคนอ่ะ
อืม ผลไม้นี่ต้องไปแถว
แต่ว่ามันอย่างนี้เนี่ย
อ่าสวีเดนแถวนอร์เวย์เบลเยียมบ่มี
เพราะที่มันไปนะเขามีประกันเรียบร้อยของเขา
เสียเห็นบอกค่าเดินทางก็สองแสนอยู่เด้แต่ก็โอเคถ้ามีงานสำรองอะบางคนต้องให้ดีเพราะว่าพวกที่ว่าพาไปไปที่บ่มีผลไม้ให้เก็บ ออกข่าวก็มีอ่าอันตรายคือการไปเมืองนอก โอ้ยถ้าสา ว่าไปเที่ยวสามเดือนแล้วลอยเฮ็ดงานได้นี่ พาไปแล้วเบลเยียมแรงกฎหมายแรงระวังลาย อันตราย บกคุ้มค่า อากาศซุ่มซ่ำนะคะลงจากเขาค้อฝนตกลินลินตอนนี้ฟ้าสว่างแล
ได้ผู้แก่นออก้มาบ่แล้วเนาะแม่เอาไว้ใส่ได้
ว เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวแม่ได้ตุกมัดให้ตอนบ้านละ เอามามัดให้หลานพ่อไม่พอให้แม่มัดให้พ่อมา เตรียมมาเรียบร้อย
เห็นว่ารีแลกซ์สบายใจ สบายใจไปไหนก็ได้อย่างนั้นอ่ะ อันบ่ อืมถามใจวุ่นวายอ่ะ ต้องซี่ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวปีใหม่ลูกเต้ามาก็อีไปเที่ยวเด้า
เฮ้ยคักเลยอะ นัดลูกสาวน้อยไปเที่ยวเหรอ เวลาเขาชวนอีไปไหนบ่ไปบ่ไป เบิ่งดิสิไปกับลูกสาวน้อยเพิ่นนะ
ลูกสาวน้อยเขารถตู้ดี
โอ้ยถ้าสิไปลูกสาวใหญ่ก็เหมารถตู้ไปได้
ลูกสาวใหญ่ก็รถตู้ก่อนเนี่ย
อืม
รถตู้เลย
นี่ห่างออกแล้วเดี๋ยวเอาขอพอแล้ว
โอ้ไหวตื้นเนาะ
ออกบ้านเอาแล้วเตรียมตัวเดินทางแล้วพวกเมฆข่าวบนๆเลย
มาล่างประตกตะมาตาเอ้ยเข้ามา
ตกแล้ว ตกหากระหาย หายเนาะ ถามว่าใจหายไหมจะต้องกลับเบลเยียมนะคะก็ก็มีเหมือนกันก็คือห่วงคนนี้เนาะแต่ว่าความรู้สึกนะคะทางนี้ก็บ้านทางนู้นก็บ้านสำหรับยายจ๋านะคะอ่าทางนู้นก็รอ ปู่นี้ดีใจมากๆนะคะเมื่อวานนี้คุยกับปู่ก็บอกว่า
อย่าลืมเด้อแม่ดองป้ายคู่แข่งไป
อ่ายายเอาฝ้ายผูกแขนฝากไปให้พ่อปู่ ให้ลูกเขยเดี๋ยวไปถึงยายจ๋าฝากผูกแขนให้พ่อปู่หอมหัวล้านด้วยคุณอ่ะเอ๋ย <laughs> ต้องหอมพ่อปู่
แหมมาไม่ไม่ตกหัวแม่แต่แล้วตายเลย
ลืมเขาบอกเอิญว่าโตบเขาบอกเอิญว่าบอกหัก
พอจะว่าที่ลูกหัวแม่เลย คนลูกด้วยความรัก อ๋อคนไทยเอาบ่เอาเด้อของฉันน่ะ
เอาในในในวิดีโอที่ว่าไลฟ์สดเนาะเนาะเป็นลูกสะใภ้คือตบหัวพ่อปู เขาบอกเอิ้นว่าตบเขาเอิ้นว่าลูบหัว มีมี
แต่ก็แต่ก็มีความสุขถึงนี้ละเบิ่งแล้ว
โอ้ยตาหักตาหักยังว่าอยู่ดีใจอยู่
แหมตาโบไปเลยเนาะ
อืมรอคือพอ ยังว่าบ่ต้องห่วงรอเธออยู่ว่ามื้ออื่นก็ดีขึ้นสันเพิ่นว่านะ
มือนี่ก็ถึงแล้ววะตัว ประมาณจากโมง
เอานับไป เดี๋ยวนะ ต้องนับตั้งแต่เที่ยงคืนเด้
อืม
เที่ยงคืนกันนู้นน่ะบ่ายสามบ้านเฮามื้ออื่น
อืม
นะสำหรับขึ้นเครื่องนะ
อืม
พอขึ้นเครื่องสิบสองชั่วโมงนับจากเที่ยงคืน นับเที่ยงคืน ค่อยกับท่อกันนั่งเครื่อง
ไปได้กระเป๋ากระเป๋าเด้อนางเอ้ยถือดีๆเด้อกล่องอยู่ในห้างกระเป๋าพายตัวนะ
อืม บ่ห่วงตำรวจ
โอ้ลืมเอาถุงหิ้วมาให้
ถุงหิ้วหยัง
เอาของใส่กระเป๋าเอากระเป๋ากลับเด็ก
ไม่อย่างก็
จะเอากระเป๋ากลับจะให้หิ้วถุงหิ้วกันเดียว
โอ้
โคตรโพโอลาน
ถุงย่ามมีอะไรเนี่ย สิบสามแปดแปด
บ่มีมีลูกปุ่นอยู่ไก่น้ำบ่
จะยึดกระเป๋า
ดูดูดูให้เอากระเป๋าเปลี่ยน
อันนี้กระเป๋าหิ้ว
แกไปตัว
สิให้เหลือแต่ตัวเลยว่ะ โอ้ยโยยโยย
ไปคือเนี่ยไปอีกนะ
สิให้เหลือเฮ็ดงานมันใส่ไม่ได้เหรอเดี๋ยวทอดหมดเลยนะ
เอาเอาไปให้มิวบ่แล้วน่ะ
อ๋อของเขาก็ต้องเรียบร้อย เขาเตรียมของเขาหมดเนาะ บ่ต้องห่วงคุณยายเขาเตรียมตั้งแต่เมื่อคืนนะเข้าของเอกสารของที่จะเอาไป อาฝากคำอวยพรถึงสาวๆในต่างแดนและความรู้สึกเป็นสิ่งใดที่ออกความรู้สึกคนเป็นแม่ก่อนลูกสิหนีไป แต่อย่าให้ด้วยล่ะ <laughs> ฝากถึง เมียฝรั่งต่างแดนเนี่ย
เออเดี๋ยวไปฝากก็ได้หรอก
เอาตอนนี้สิจบวิดีโอแล้วเนี่ย
ไม่อย่างฝากไว้เถอะ
อืมอวยพร ให้ทุกคน
อวยพรเอออวยพรก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้มีโชค ให้มีความอดทนนะ ให้เก่งคนใดไปอยู่ใดให้เก่ง
อืม อืมอีกแกลก
เออให้เก่งให้มีความสามารถให้นุ่มให้นวลปางใดมันนะให้มันข้าวสะอาดคือผ้าขาวเนี่ยเนาะ
อืม เขา บอ
อืมผ้ารักษาอย่าทุกข์อย่ายากอย่าจน ให้ได้เงินมาหาพ่อหาแม่ ความลำบากขนาดจังได้โดดกัน
อืม
พารักษาอ้าวแล้วไปโทรน้ำก้นเนาะบัดนี้
เดี๋ยวโทรตาม <laughs> ห้องให้วิ่งตามเราต้องเอารถกลับไปรับบ่ โทรศัพท์ไม่เคยว่างนะคะ
น้ำสารว่า
เออคุณยาย ของเราเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เด้อเดี๋ยวจะไปเก็บภาพที่สนามบินนะคะอ่าไว้ให้พี่น้องได้รับชมว่าเป็นยังไงสงสัย
โอ้ยโท โหล อ้าวแล้วเจ้าบ่ไป
แวะ
เข้ากำมานี่แล้ววะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเก็บภาพคุณยายจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องวันนี้เป็นครั้งแรกเนาะนานนมละอืมเป็นครั้งแรกเลยต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็น
ฮะ ใครเนี่ย ฟัง
ครั้งแรก
โอ้ตัวนี้ถึงเพชรบูรณ์แล้ว
กับ ที่ยายไปส่งยายจ๋าขึ้นเครื่องนะคะแต่ว่าก็ไปไปไม่ถึงสนามบินเนาะแกก็จะแวะไปอยู่ที่ ห้องพักหลานสาว
แม่มึงคือตัวป้ามึงจังแท้
ห้องพักหลานสาวแล้วก็ปล่อยให้ยายจ๋าน้องชายไปส่งขึ้นเครื่องปกตินะคะ
เอา น้องสาวเจ้าอีโทรคุยกับเจ้า
อ่าแต่ก็เป็นสิ่งดีเนาะโอ้ยอันอย่างน้องล่ะ ขอบคุณจ้าให้สวยๆและรวยๆนะน้องสาวหล่าเนาะเบาๆดื่มหน่อยเด้อ อืมแล้วก็เพลาๆดื่มรักตัวเองให้เยอะกว่านี้นะ ฮะ อ่าบ่เป็นไรบ่เป็นไรฮักเจ้าของหลายๆยิ้มสวยๆส่องกระจกแล้วเฮ้ยกอดเจ้าของแน่นๆอย่าวิ่งหาแต่ความรักจากคนอื่นเด้อน้องล่ะ จำคำไว้ เออฮะสวยและรวยเวอร์ยกให้เธอ <laughs> โอเค ยายไปน้ำยังว่ายายไปน้ำเนี่ย อย่างว่าอารมณ์ตั้งสติได้ก็เอาไปอือหือ อือหือ ยังว่าสิเอาไปนำดีบ่ แม่นว่า <laughs> เอาไปลดก็ได้
ไหนส่งดิ
<laughs> โอเค
ส่งบ่
อืมดูแลสุขภาพด้วยหน่อยเด้ออย่าดื่มเหล้าหลายเอาให้พองามซื่อๆ เนี่ยจ้าจ้าเนี่ยเจอกันปีหน้า เอออันไปส่งนะบ่เท่าใดดอกแต่เวลาไปฮับนะไปหลายคนดีใจ เออถ้ามีโอกาสเอาอย่างนั้นดีกว่า เนาะโอเคเจอกันปีหน้าเนาะ อ่ะจ้ะ โอเค เออบ่มีปัญหาเรื่องจ่ายนะปกติก็จ่ายอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องมาแล้ว <laughs> โอเคจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ควรเด้อ
เออ มาปีหน้าจะเหมารถไปฮับเลยแล้วเจ้าจ่ายเด้อพะนะ
กูใจเปิดใจบ่
<laughs> โอ้ยคักหลาย
เหมางี้หนูก็เหมาได้
ว่า เหมารถไปฮับเลยเจ้าใจพะนะ ไปแล้วพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะไว้เจอกันค่ะใจยิ้มกัน แต่เอาไปอยู่นำจ้าแม่พิมพ์เนี่ย อันยิ้มก่อนไหมคือหน้าเหี่ยว
ไปบ่ได้ดอกน้องลูกใส่ล่ะ
ๆได้
ตะกอนห่วงพ่อ
ใช่ ไม่ต้องห่วงแม่
อย่ามาอ้าง
อย่ามา
เอาห่วงบักบีอีก
อ้างปลักไฟเลยอ้างหมาเลย
บักบีกามันหล่นไปหล่นมาอีบ่มีผู้ใดข้างโมเข้าให้มันกิน